พี่ปั๊บดูหน่อย
ขอพี่ปั๊บดูหน่อยโอ้โห ทุกคนไอ้ร้อนลูกร้อนไม่ได้เดี๋ยวแม่เปิดให้อ่ะพี่ปั๊บถือตะปินี่ตะหลิวไว้โอเคถือตะหลิวไว้นะ นี่ทุกคน วันนี้แกงจับฉ่ายนะคะไม่ใช่หม้อเล็กๆนะคะวันนี้หม้อ40นะคะทุกคน นี่สั่งมาจากแมคโครนะ40เซน <laughs> นี่เดี๋ยววันนี้นะ เตรียมรอเลยค่ะ
เตรียมรอเลยครับ
ไหนคะไหนหันมาสิคะลูกอะไรนะคะเตรียม
เตรียมรอเลยครับ
โอ้เตรียมรอเลยครับโอ้ยพ่อครัว เดี๋ยวนะคะรอตุ๋นก่อนนะคะทุกคนเพิ่งจะเสร็จนะผัดเสร็จนะแต่ต้องรอตุ๋นก่อนนะคะให้มันเดือดงวดๆนะต้มให้เปื่อยๆเลยนะคะทุกคนใครสั่งรีบสั่งด่วนนะคะก่อนสินค้าหมดนะคะหม้อใบใหญ่กว่าเดิมนะคะทุกคนอย่าลืมมาอุดหนุนแม่แหม่มนะพูดดิ
เดี๋ยวมาเอาถุงแม่แหม่มนะ
โอเค
โอเค เดี๋ยว